สวัสดีจ้าพี่น้องสวัสดีพี่น้อง FC ใหม่ FC เก่ากำลังมาเป็น FC ยายแดงจ้า มื้อนี้ยายแดงพาพี่น้องมาออกกำลังกายหม้องเก่าเด้อจ้าเด้อ พามาดู ทุ่งนาเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้เพิ่นกำลังสิได้เกี่ยวข้าวค่ะ เหลืองอร่ามเต็มต้นเลยค่ะ ภูมิใจนำชาวไร่ชาวนาเนาะค่ะเนาะ ดู ตะเว็นกำลังสิตกดินเนาะค่ะเนาะ งามค่ะ แสงงามงามค่ะ มาดูกันจ้าพี่น้อง พี่น้องสบายดีบ่จ้า ตอนนี้กำลังหนาวเนาะค่ะเนาะ ให้พี่น้อง ดูแลตัวเองเด้อค่ะเด้อ น่าเห็นบ่จ้า ตะวันกำลังตกดินเนาะค่ะเนาะ ยายแดงออกมาออกกำลังกายก็เลยมาถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะจ้า หนาวกำลัง หนาวเนาะค่ะเนาะกำลังอะไรก็ กำลังเริ่มหนาวเนาะค่ะเนาะดูแลตัวเองเด้อค่ะเด้อพี่น้อง เริ่มหนาวแล้ว ดูแลตัวเอง เพราะว่าเจ็บไข้ได้ป่วยมันก็ ยังบ่เบิดเนาะค่ะเนาะโรคภัยไข้เจ็บก็ได้ จ้าพี่น้องดูวิวไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ งามบ่จ้างามบ่พุ้นน่ะ เพิ่นกำลังสิได้เกี่ยวข้าวเนาะค่ะเนาะ จ้าพี่น้องถ้ามันสั่นแด่ก็ขอโทษขออภัยเนาะค่ะเนาะ ยายแดงก็ถ่ายบ่ค่อย เป็นปานใดดอกค่ะ ตอนขยับตัวมันก็ ดิ้นเนาะค่ะเนาะก็กล้องก็ดิ้นนำเนาะค่ะ จ้า ดูแลตัวเองเด้อจ้าเด้อ มันถ้ามีเวลาว่างก็ออก กำลังกายจ้ะ กินอาหารที่มันเป็นประโยชน์เนาะค่ะเนาะโดยเฉพาะ คนอายุ 40 50กำลังใกล้60นะคะ กินอาหารเป็นประโยชน์เนาะค่ะ ดูแลตัวเอง ยายแดงก็บ่มีอะไรหลายดอกมาแค่มาออกกำลังกายอยากเว้ากับพี่น้องซื่อๆค่ะ คิดฮอดพี่น้องคิดฮอดพี่น้องเนาะค่ะเนาะ พอดี โทรศัพท์ยายแดงบ่ค่อยดีก็เลย อะไรก็มา มันเต็มค่ะอะไรก็ ความจำเต็มยายแดงก็ เพิ่งจะลบมาเนาะค่ะเนาะก็เลย ฟ้าวมาหาพี่น้องนี่นะคะ มานี่นะจ้าอัน โทรศัพท์มัน รุ่นเก่าเนาะค่ะเนาะ รุ่นเก่าก็บ่เป็นนังดอกยายแดงก็บอกพี่น้องฟังซื่อๆว่า ไปหาพี่น้องบ่ทันจ้าถ้าไปหาพี่น้องบ่ทันก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้าเด้อ ขอโทษขออภัยกับพี่น้องเนาะค่ะเนาะก็อยากมาถ่ายวิวงามๆ ภูมิใจกับชาวนาเนาะค่ะเนาะ จ้านะดูแสงตะวันก็ได้ ดูวิวไปก่อนเนาะค่ะเนาะ ยายแดงอ่ะ เป็นเมื่อยก็เดินไล่เมื่อย จ้าพี่น้องทำอะไรก็ให้สมปรารถนาเนาะค่ะเนาะ ทำ YouTube ก็ให้ มันดีมันงามทุกคนเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ทำอะไรก็สิ่งทำ อะไรต่ออะไรก็ให้มัน มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาได้จ้าเด้อ จ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ยายแดงด้วยจ้า ขอให้พี่น้องเราโชคดีมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาจ้า ครับ ขอให้พี่น้องเราดูวิวไปก่อนนะจ้าเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ นะจ้า ตะวันกำลังตกดินมันมองเห็นไกลๆนะคะเนาะ มองเห็นอยู่เนาะค่ะ ให้พี่น้องเราโชคดีมีชัย คุณพระคุณเจ้าคุ้มครองพี่น้องด้วยจ้าเด้อ บ่ไปคิดฮอดพี่น้องทุกคนนะจ้า เดี๋ยวเห็นมองได้งามๆวิวงามๆเด้อยายแดงก็ถ่ายรูปมาให้พี่น้องเขาเบิ่งมาเนาะจ้าเนาะ เด็กอัน คลิปนี้บ่มีอะไรหลายดอกจ้าแบบ แกมาทักทายพี่น้องเนาะค่ะ หวัดดีจ้าหวัดดีจ้าคิดฮอดพี่น้องเบิดทุกคนนะจ้าเนาะ หวัดดีจ้าหวัดดีจ้า